อ่าโอเค สำหรับคลิปนี้จะเป็นแต่งรถกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้แต่งรถมานานแล้ว ครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ ไม่ลงอะไรมาเลยนะครับ เป็นที่ผมเรียกว่าไงเดีย เป็นตัวที่ผมลงเพิ่มเติมมานิดหน่อยก็คือเสริมรถเข้าไป ให้มันดูสวยงามนะครับสำหรับใครที่อยากแต่งคันเดียวกับผมเนี่ย ก็เพียงเข้าไปที่ตัว run mod นะครับ แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็นี่ enter ครับ name พิมพ์ชื่อนี้นะสำหรับเกมแท้จะมีรถคันนี้อยู่แล้วนะ ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับว่าจะมีไหมเรียกออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับใครที่อ่ายังไงเดีย ลงมาแล้วมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนผมแสดงว่าต้องลงเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ ส่วนก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากหรอกก็รถเดิมๆเลยเนาะ แต่งคือพอดีผมไป ลงเพิ่มตัวเบนนี่แต่งรถมาด้วยนะครับ แล้วก็จะไปแต่งคัสตอมก่อนนะครับ ก็จะขับไปนะครับ แต่งให้มันเหมือนรถเบนวินดีเซลในในรูปแบบของคันนี้ดูว่าจะได้ไหม เอออู้อู้ อ๋อผมนึกออกแล้วทูตามันชื่อคุ้นๆว่ะ ทูตามันเป็นรถเหมือนรถที่มันกล่องตัดเยอะๆวะเนี่ยผมขับแล้วเหมือนกล่องตัดที่มันเป็นตัว หัวข้างหน้าแหลมๆอ่ะ ใช่ไหม น่าจะเป็นตัวลงทับมาหรือเปล่าของผมเนี่ย ผมไม่รู้เนี่ยผมลงทับมาแล้วเนี่ย ก็แต่งๆไป
What brings you in today?
น่าจะใช่ เพราะแต่งง่าย
That should do the trick. This is some special op stuff.
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีของแต่งเยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่น ผมจะชอบดูหนังที่มัน เอาเป็นนี่แล้วกัน <laughs> มันรถแข่งดี ด้านหลังจะเป็นนี่นะครับเป็นรถเหมือน
That's a
The Fast เนี่ย เรามาเวอร์ชัน The Fast เนี่ยวันนี้ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะฮะเฮ้ย อันนี้เป็น กระจก อ๋อ ด้านใน ด้านในก็จัดเลย ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นความเร็วอุ้ยเร็ว
Is that street legal?
อยู่
Ah, who cares?
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น เอ้า อันนี้แล้วกัน
American muscle.
อ่า อันสุดท้ายแล้วกันนะครับ เหมือนจะฟันไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นคิวข้างหน้า เอาเป็นสีดำๆเมี่ยงๆดีกว่า เห็นตัว หนังสือด้วย อันนี้ ผมบอกเลยตัวจะเป็นรถของ The Fast จะมีไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงนี่ ว้าโชว์เครื่องก็มาว่ะ เอาโชว์เครื่องแล้วกัน แน่ อันนี้ไม่เอา อันนี้คืออะไร โอ้โหเฟี้ยวมาก เห็นด้านในด้วย มันดีกว่า เป็นเกมสไตล์ โอเคแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็ ป้ายทะเบียน สีดำแล้วกัน ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จจริงๆ ตัวนี้จะเป็นสีอ่ะสีนี้แหละนะครับ หลังคายังไง หลังคามันจะเวอร์อลังการงานสร้างแบบนี้ อันนี้อะไร ผมรู้ผมลงอะไรไปยังไม่รู้เลย
Looking sharp.
มันใช่ตัวลงทับน่าจะเป็นรถลงทับนะ เขาของแต่งมันเยอะจริงๆ โอ้โหใส่แว่นนี่ว่ารถคันนี้ เอาแบบเวอร์ไปเลยนะไหนๆก็เวอร์แล้ว
You got great taste.
โอ้ต่ำครับ เพิ่มไปเลย เทอร์โบจัดเต็ม
Chilling warp speed now.
ล้อ ไฮเอ็น ไป อ๋อ ล้อเดิมมันสวยไหมเนี่ย เอาล้อนี้แล้วกัน นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวเอาเป็นออฟโรดดีกว่าออฟโรดนะผู้ผิด ล้อออฟโรดเหรอ แบบนี้มันไม่ออฟโรดหรอกใช่ไหม ค่อยๆดูกันไปใช่ปะ เดี๋ยวเจอทีเด็ด ล้ออย่างนี้ไม่ใช่ออฟโรดหรอกเนาะ ล้อมันน่ากลัวว่ะ นี่ต้องดูอย่างนี้ นี่แล้วกัน
If that car was a woman, I'd kiss her.
สี สีแดงแล้วกัน แดงเนี่ยเนี่ย โอ้ย โอ้ยสีนี้สวยว่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้แดงเลยอันนี้จะเป็นนี่นี่ก็เป็นยางแตก
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
ไอ โอเค Windows เปิดโชว์หน้าตาไปหน่อยอ่ะ ยังไง สุดยอดเลยใช่ไหมเนี่ย เรื่องผมขอเปลี่ยนไอตัว นั่นก่อนแล้วกัน เอ้า ทำไมผมเปลี่ยนได้ไม่ได้อะ แป๊บหนึ่ง อืมทั้งมัน ผมว่าจะเปลี่ยนไอตัวที่เป็นโชว์ไอด้านขวาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูตรงแต่ง Benny กันมั่งนะคือคลิปนี้มันน่าเบื่อไหมเนี่ยเดี๋ยวว่าไปดีกว่านะครับ เอ้ยออกไป
No, Tina, she's not a bad mother. I can come over right now. Ufa, you're driving us both.
อ่ะ ผมจะไม่ว่าไปดีกว่าขับไปดีกว่านะครับเผื่อแบบมีปัญหา เดี๋ยวงงกันอีก เดี๋ยวเราต้องแก้ไขมอดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหา อืม เออ อุ้ย โอ้โหเพิ่งแต่งมาเลยเนี่ย โอเคเปิดได้เนี่ย รีแพร์ก่อนใช่ไหม อันนี้แต่งมาแล้วนี่ก็คือมันเหมือนกันกันนั่นแหละ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ พอมาอยู่ตรงนี้มันจะมีอะไรบ้าง อ๋อมีเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเอาอันนี้แล้วกัน เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างอันนี้คือท่อเหรอ ไม่คิดแล้วนึกท่ออันนี้เหรอ ท่อนี้มันเฟี้ยวไหนว่า ต้องท่ออย่างนี้ <laughs> นี่ท่ออย่างนี้แบบแว้นดี ก็คนจะอาจจะไม่เห็นตามใจผมก็ไม่ไม่ตรงตามใจอะผมแต่งอันนี้ตามสไตล์แตกแนวหรือเปล่า ตรงนี้แล้วกัน ก็ไม่แต่งอะไรมากนะ พอมาอยู่ในนี้มันก็เหมือนเดิมแล้วเนาะ เอาที่นี่แหละนะครับ โชว์เครื่องไป หลังคาก็ไม่มีอะไร อ่ะเหมือนเดิมแล้วกัน มองว่ามันจะเหมือนเดิมนะลงเพิ่มมาก็ไม่ได้มีอะไร อันนี้ก็คือประตูเอ้ยมีประตูแต่งอ้าวเจ้าเจ้าเจ้า นึกว่าจะไม่มีเพิ่มซะแล้ว อ่ะลำโพงงานเด็กแว้นมาหน่อย อันนี้คืออะไร เป็นเบาะด้านใน เป็นเบาะรถแข่งแล้วกันนี่ เบาะเบาะแดดๆหน่อยเอองี้ <laughs> แบบแบบแดดๆอันนี้ก็คือลำโพงด้านหลังแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เหลืองแสงก็มาว่ะ อันนี้คืออะไร เป็นไนตัสเหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะไนตัสใช่ไหม จัดไปจัดเต็ม อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาสุดท้ายแล้วกัน อ่ะ เอานี่ <laughs> มีเน็ตด้วย เอ้ยมีลายว่ะ เออมันก็มีให้แต่งอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกเนาะ อ่ะลายนี้แล้วกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย มันจะไม่บอกอ่ะ มันไม่บอกหรือเราไม่รู้เรื่อง เอ้ยเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเอ้ย มันเริ่มไม่ใช่รถไฟฟ้า <laughs> รู้จะเป็นรถเด็กแว้นแล้วนะ อ่ะโอเค แต่งไปเรื่อยๆดู มีโอห้าขึ้นไม้เร็วขึ้นนิดนึง อะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ จะเป็นสีอะไรเหรอ เครื่องมันสั่นไหวอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว มาว่ะ มาว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเยอะว่ะ ยอดเลยอ่ะเออผมเห็นตั้งนานแล้วน่าจะลงตั้งนานแล้ว เห็นเขาลงลงกันก็ จะไม่มีอะไรแต่งเพิ่ม คลิปนี้มันแต่งนานไปหน่อยใช่ไหม เริ่มดูเริ่มเบื่อแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้คืออะไร ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ดู อ๋อมีไมค์มีไมค์ อันนี้คืออะไรเกตอ่ะ ไอ้พวงมาลัยใช่ไหม อ้าวมาอย่างนี้ก็แว้นเลย ผมไม่รู้หรอกว่าอุปกรณ์มันคืออะไรนะครับเอ้ยเห็นแป๊บๆมันเกิดภาพบั๊ก <laughs> ภาพบั๊กก็มีนะ อ่า อันนี้แล้วกัน อ่าไม่พอละอันนี้คืออะไร แค่นี้อันนี้มีอะไรหรอกนะ ไฟอันนี้คืออะไรอ๋อไม่ใช่ ไม่อะไรนีออนเลยด้วย ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา Windows หน้าต่างใช่ไหมเหมือนเดิมไม่เอา เทอร์โบมีแล้วสีไม่สน โอเค เสร็จแล้ว นะครับ ออกได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปวัดกันเลยนะว่าที่แต่งมามันจะเร็วแค่ไหนเดี๋ยวไปสนามที่ผม ชอบเอามาวัดสนามกันตรงนี้ อึบอึบ ไป เร็วยังไงเร็วยังไงล่ะ เอาเว้ย ถึงสองร้อยไหมเนี่ย โอ้โหสุดตันแค่นี้นะรอบมาจัดแต่ว่าวิ่งได้แค่ร้อยเก้าสิบนะฮะ <laughs> มันหนักอะไรวะเนี่ย หนักยางข้างบนเปล่าถึงสองร้อยอยู่นะแต่เกียร์หกแล้วอ่ะ อ่า เสียงกันดึงดึงดึง เอ้ยดูดิดูดิ มันโยกด้วยเห็นนะ นะตัวนี้มันโยกด้วยเอ้ยมันเฟี้ยวนี่นะ เฟี้ยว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 อยู่ ลองอีกรอบหนึ่งก่อนจะจากกันไปนะ เป็นไงสำหรับการแต่งรถของ Benny นะ ผมว่ามันโอเคมันสวยดีอ่ะมันแว้นดี ไป มันสั่นเลยอ่ะผมว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ มันก็วิ่งได้แค่นี้นะผมว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก อ่ะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปเนี่ยแหละเนาะ มันอาจจะดูน่าเบื่อบ้างเวลาผมแต่งรถนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่พูดจากับใคร เพราะว่าผมคุยอยู่คนเดียวอะจะพูดกับใครล่ะนะ ก็อยากทุกคนนะกดไลค์นะครับ อย่า dislike เนาะ มันเหมือนแบบตัดกำลังใจผมไปนะ ก็ถ้าชอบก็กดติดตาม คลิปใหม่ๆเนี่ยจะลงมา ทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่จะลงเป็น วันละคลิปอยู่แล้วนะฮะ ถ้าผมว่าง คือวันไหนผมลงคลิปเนี่ยคือวันที่ผมว่าง ลงติดต่อกันเต็มที่ก็สามคลิป แล้วก็หายไป สามสี่ วันก็กลับมาลงใหม่ ซึ่งเป็นวันที่ผมมีธุระนะครับ มีหลายเรื่องนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ